แล้วเรากำลังจะ วิ่งขึ้น กำลังจะ พาเพื่อนๆวิ่งขึ้นไปเขาน้อยนะครับก็มีเพื่อนเรากำลัง ปั่นจักรยาน ขึ้นเขาน้อย มาเที่ยวน่านต้องแบบนี้ครับ ต้องจักรยานเลย ครับเริ่มมีการเข็นเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆวิ่งขึ้นไป ครับ ความเนิน ก็มีเป็นระยะ เราจะ ใช้ความเร็วมากไม่ได้ที่สำคัญก็มี รถยนต์ สวนทาง ขึ้นลงนะครับ วัตถุประสงค์ในการขึ้นมา เพื่อที่จะถ่ายภาพมุมสูง ครับ เราต้องให้เกียรติรถยนต์ นะครับ มองลงไป เพื่อนเรากำลังปั่น จักรยาน ขึ้นมานะครับ ตามขึ้นไปอีกสักเล็กน้อย ครับ มีทางจอดรถ แล้วก็ เป็นทางรถยนต์ มา จอดแล้วก็มี บันได ในการเดินขึ้น อาจจะต้องตัดสินใจระหว่าง บันไดนะครับ กับทางเดิน เอาบันไดหรือทางเดินดี ในขณะที่เพื่อนจักรยานก็กำลังขึ้นมาถึงแล้วนะครับ มุมสวยๆแบบนี้ อาจจะต้องตัดสินใจ ในการขึ้นด้านหนึ่ง แล้วก็ลงอีกด้านหนึ่ง นะครับ น่าจะขึ้นทาง วิ่งนะครับ ขึ้นทางวิ่งแล้วก็ลงทางด้าน บันไดน่าจะเหมาะสุดนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราวนกลับมาด้านนี้ ครับมาด้านนี้กันแต่ก่อนอื่นเรา วิ่งทางราบก่อนนะครับ พาเพื่อนๆขึ้นไปชม ด้านบน ผ่านการวิ่งถนน ครับ ดูว่า พระธาตุ ที่วัดเขาน้อย จังหวัดน่าน เส้นทาง เป็นอย่างไร ครับ น่าสนใจ ขนาดไหน ถ้าแบตเตอรี่ไม่หมดก่อน จะได้ ชมภาพ สวยๆขาลงอีกครั้ง ผมต้องหลบออกข้างทางเป็นระยะ เนื่องจาก ทางลงเขา รถแต่ละคันก็อาจจะ มาเร็ว ครับ ต้องหลบ เว้นระยะ ครับ ให้กับรถยนต์ เราวิ่งก็ มองเห็นแล้วครับ มองเห็นรั้ว ที่รถยนต์ลงมานะครับ ฉะนั้น ผม ขอ อนุญาต ที่จะแนะนำ เส้นทาง ใครมาจังหวัดน่าน อย่าลืม เขาน้อย พักใกล้ๆแล้วก็ มาที่เขาน้อย นะครับ เนื่องจากมี รถสวนทาง เราก็ต้องระมัดระวัง ตลอดเส้นทาง ครับ เป็นการวิ่งที่ ไม่ ธรรมดา นะครับ ขอ อนุญาต ชวน เพื่อนๆมา ซ้อมวิ่งกัน นะครับ ผมทำเสียงใส่เอฟเฟกต์ครับ จะได้เหมือนมัน ทางลำบากนะครับ รถลงเขามาเกียร์ต่ำ แต่เราก็ต้องเตรียมพื้นที่ เราต้องหลีกทาง ให้กับ รถยนต์ ครับ เรา ตามหาความสวยงาม ด้านบน เขาน้อย ครับ ครับ ความสูงไม่มากครับ ผมพยายาม ใส่เอฟเฟกต์ ให้ดู เหมือนสูง แล้วก็เหนื่อย นะครับ มีป้ายกาแฟสดด้วย ใกล้จะถึงจุดหมาย ด้านบนก็จะมี วิวสวยๆครับ มีลานจอดรถสำรอง ไว้ให้ วิ่งต่ออีกนิดนะครับ ครับ ก็มี Black Dog Black Dog มาต้อนรับ เขารู้ว่ามาซ้อมวิ่ง เขาก็ ไม่ทำอะไร นะครับ มีลานจอดรถ สองจุด ขึ้นมาถึงเรียบร้อย นี่คือ เขาน้อย ให้เพื่อนๆได้ชม แบบเต็มตาสักนิดหนึ่ง ครับแล้วก็ พอเราเดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่ง ครับ อ้อมพระธาตุมา อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเห็น ตัวเมืองน่าน อย่างชัดเจน นี่คือ จังหวัดน่านจากมุมสูง ครับ พาเพื่อนๆมา ชมในมุมสูงๆของตัวเมืองน่าน ลองดูแบบพาโนรามา เป็นวิว มุมสูงๆครับ องค์พระด้านบนสวยงาม ครับผมขออนุญาตเซฟแบตเตอรี่ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน และอีกสักครู่จะเป็นขาลงทางบันได นำภาพให้เพื่อนชมอีกครั้งหนึ่งแล้วสักครู่พบกันครับ
ก็อันนี้แหละโพสต์ลงไปแล้วมันจะเป็นเลย